กับผมก็ขอจบเพียงไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอยกให้เป็นผู้เดียวครับผม ชมหนังคณะต่อไปได้เลยครับ หนังลูกตัส สงวนศิลป์ครับผม สวัสดีครับผม จากครับผม
สำนักปฏิบัติธรรม มีอาจารย์ภัททิยะเป็นเจ้าอาวาส อาจารย์ภัททิยะมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าอาจารย์สีดา สอนธรรมะ สานุศิษย์ของท่านอาจารย์มีไม่กี่คนหรอกครับ มีใครบ้าง ติดตามสาระนิยายต่อครับ ก็แล้วว่าละเมหรือเมียวา อาละเมหรือเมียวา ศึกษาศาสตร์สอบสุขไปทุกๆ ฝ่าย ในนตินิยมหน่วยนะไม่งมงายสอบกายสอบใจ ในอาราม ท่านอาจารย์ปฏิญาจาวาสมผู้อบรมจริยา สิกขาสาม ได้ตั้งตนสมาธิพยายามกระทำตามสัมโบของพระโพธิญาณ
ได้เว้นไหมครับ
โอ้พรหมเทวีสร้อยสีดา เอ้ยเดียว โอ้พรหมเทวีสร้อยสีดาที่อาศัยชำนาญในนธรรมะ กาเลกาข้าว ไสยศาสตร์หนูแสนจะแม่นยำส่วนทางธรรมเธอครอง นองหน้าทั้งสองทาง นอกจากนี้หนุ่ยนาเป็นผู้มาอยู่วัดปฏิบัติธรรมะ เพื่อสร้าง เธอเจ้าชายสายัณจันทร์ขุนนาง คนที่รูปร่างสันทัด ชายคนโน้นชื่อว่าหัสกัน ครับผม ผมนมัสการครับอาจารย์ที่เคารพ เจริญพรลูกหัสกันที่เคารพ นมัสการเพคะท่านพ่อ เจริญพรลูกสีดา นี่ก็ลูกศิษย์พ่อทั้งเพเลยนะลูกนะ วันนี้เข้ามาพร้อมกันแล้ว พี่หัสกันจ๊ะ บ้านเมืองของพี่นี่คงจะอยู่ใกล้มาก เพราะสีดาเห็นว่าพี่มาทุกวันธรรมสวนะ หาไม่ได้หรอกครับอาจารย์ ที่แท้จริงแล้วบ้านเมืองของผมอยู่ไกลเชียวครับ แต่ถ้าเราเกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ภูเขามันจะกั้น แม่น้ำมันจะขวาง ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการเดินทางหรอกครับอาจารย์ ถูกแล้วลูก เราเป็นเด็กวัดวันนี้เราดีแค่นี้ มะรืนนี้เราต้องให้ดีไปกว่านี้เลย เรามาวัด เรามาวัดความดีกันลูก ที่นี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่เจ้าชายสายัณมาศึกษาอยู่ด้วย จากนครเวสาลี กราบนมัสการครับอาจารย์ที่เคารพ เจริญพรลูก แต่ว่าพ่อบอกไว้สักสิ่งลูกเออสายัณ ว่าองครักษ์ที่ติดตามเจ้าชายมันไม่ได้เรื่องคนเดียว ธรรมะก็ไม่เรียน หนังสือหนังหาไม่อ่านกันพึด แต่ถ้าเพลงไหนออกมาแล้วจับปึก อ๋อ ก็เราชอบอาจารย์ อาจารย์ลูกหมีบอกว่าเดียวอาจารย์เด้อ ว่าเราชอบสิ่งใดทำสิ่งนั้น โอ้ วันอาจารย์ลูกหมีบอกกันว่า เราชอบสิ่งใดทำสิ่งนั้นไอ้หนุ่ย เออ กูนั่งโบกับแกตั้งแต่ควันเย็นหน่วยจริง มามึงว่ามันเรือบินปะนั้นเนี่ย ไม่คิด ไม่คิด มันเรือมารถเลย มาเครื่อง อาจารย์บอกกู กูว่าแก๊บๆ บอกเลยตกเครื่องปะนั้นเนี่ย บอกราชว่าเราเครื่องเนี่ยแม่งกูพาตังมาพันว่าด้วยจริงว่าเที่ยกาเครื่องนะด้วยที่ตกลงไหนมาเครื่องสูบน้ำ เลยตายมึงเลยหนังผูกว่ามันอาจารย์ต้มแต่เด็กกว่านั้นเนี่ย ทีนี้งานนี้งานใหญ่ ไอ้หนุ่ยมึงเลยมีหนังตั้งหลายสาขานานี่กูหลังเพื่อนหนังนอนได้สองคืนแล้ว หนังเล็กกับหนังเบ้งเล่นกันได้พี่หลวงกู ร้อยเลย เออ วันก่อนนั้นเป็นลูกคู่เพลงบอกให้กูจริงเลยจริงเลย กว่าป้าก็รับไปอ่านจบหัว 2,500 เนี่ยจริง ก็หนังเบ้งเรานี่ นะโจกันคนหนึ่ง กูพาไปกัน กูว่าไปจำลูกคู่เพลงบอกว่าหนังไม่ติด ก็รับไปที่โดเจียนใหญ่นู่นกลางบ้านปีกายหนังกายนู่น แต่วันก็หนังโนราก็พร้อมเพ แต่วันมีงานศพงานอะไรก็หนังเพ ร้อยเลยทีนี้กูขึ้นดีแล้วเนี่ยจริงเลย กันเรือ อ๋อ กูแม่เพลงเลย
ครับ อาจารย์
มึงขึ้นเรือ ที่ไปได้งานศพแม่นวลแล้วกลางบ้านปีกาย กูขึ้นเนี่ย โอ้ ทำจริงแม่นวลแกไม่สมควรตาย
ว่าเอ แกนั้นสมควรตาย
กูขึ้นดีแล้วเนี่ยจริง แต่ลูกคู่รับผิดอีกเดียวเจ้างานสักเจ็ดแม่งกูรับบ้านไม่ทัน ก็รับหนังเบ้งเราเนี่ย แต่ควรว่าเพื่อนอยู่ ร้อยเลย แล้วหนังเบ้งเราว่าเพื่อน อ๋อ กูว่าทำจริงแม่นวลแกไม่สมควรตาย ทีนี้ไอ้เบ้งรับ ไอ้เบ้งรับเรือ ไอ้ว่า เอ ว่าเอ นั่นแหละสมควรตาย แม่ลูกเจ้าภาพมันซัก ว่าป้าหยัดแม่ได้จริงรับมากว่าหนึ่งจริง กูมาถึงไม่รัดประสาทนี่ เออ นู่นกูที่บ้านพ่อเฒ่าก็ตายไอ้จริง เออ คิดไว้ไม่ได้มาเดียวเด้ โอ้ วันพ่อเฒ่าตาย เออ กูว่าไง รำวงเวียนรอกสักคืน พ่อเฒ่าตายแต่รำวงเวียนรอกลุกเดินหน้า เราศิลปินต้องซับน้ำตาให้เจ้าภาพไปจริง เออ โดยเฉพาะหนังลุงโนราเรานี่ มีตั้งแต่บรรพบุรุษ บรรพชนไว้จริง แต่ก่อนหนังลุงโนราเราไว้จริง เออ เปรียบเหมือนกับโทรทัศน์ เพราะว่าคนแลกันมากไอ้จริง เออ เพราะว่าสมัยก่อนจะมีโทรทัศน์ที่เราเดินกันเป็นแถวมาแลหนัง มึงไม่เชื่อมึงถามอาจารย์ครวนแลนะ อาจารย์กลัวนั่นอาจารย์กูเลย รอยตาย กู แกโอ้ย 9 โมง หนังยอดเพชรว่าเดี๋ยวเฉย รอยตาย นู่นอาจารย์นั่งอยู่นู่น มึงไม่ไปหวัดดีอาจารย์มั่ง เดี๋ยวหวัดดีใช่จริง แล้วไหว้พระเลย จะไหว้ใช่ ถ้าไม่ไหว้พระก็ไหว้ผ้าเหลืองไอ้หนุ่ย กันกูไหว้ผ้าเหลืองกูไปกลางม่านกูไม่ดีว่า ผ้าเหลืองตั้งอยู่หลาจ้า แล้วกูซื้อมาสักผืนแล้วกูกราบให้งามๆ นั่น เดี๋ยวหรอยๆ ตาย มึงได้หนังหรอยๆ ปี กูหนังวัวมึงว่ามันจะน้ำสองแพ็คก็กูจดเม็ด ไปเรื่อย เนี่ยก็จองเพลงแต่ดุนเจ้าโรงอยู่นี่ เดี๋ยวไม่กล้าวันอยู่วันนั้น นมัสการกับอาจารย์ที่เคารพ เจริญพรนายปิง นมัสการนายหนูนุ้ยครับ ไม่รู้เรื่องเลยจริง แล้วก็พูดเรื่อยจริง ก็ว่านมัสการอาจารย์ที่เคารพ เดี๋ยวกูไหว้เคยหวัดดีแกเมื่อใดเนี่ย พระสงฆ์กูไม่ค่อยก้าวแก่ปานนี้ พระดีๆ กูไหว้จริง จะพูดกว่าความเห็นทุกแจ้งความตายโหงเลย อ๋อไม่ คนที่ถือโทษถือทีหนังตะลุงนี่ ไอ้เท่งไม่ได้ หนังลุงพูดหรือหนังลุงด่าคนเมาก็อย่าไปเที่ยวถือ ไรตายอาจารย์เราได้เด็กกุ้งพลุยนี่ ก็ขึ้นนี่ก่อน บาปแดกหัวมึง อ๋อ แล้วก็ได้บาปที่ได้จริง กูรู้หรอก เริ่มแล้วมึงกราดไร อยู่กับอาจารย์ลูกไม่กราดไรอยู่ บอกให้เขารับหนังตัวต้นนี่มากู ว่าป้ากูไอ้บอกให้มาทางรัฐอีกไม่ต้องเปลืองมันแกเวียนจะควรจุ่มไปดู มานี่ กูว่าอาจารย์กันมาทางนี้รับครูสลามั่งกะ อาจารย์ว่า รับเต็มจังหวะ โอ้ยเลย อันนั้นเรื่องหนังกูมาเรื่องนึง กูตัดหูไม่ครบทีไอ้หนู อ๋อ นี่มึงอัดหนังกันได้จริง อ้าว กูเลยลูกศิษย์ครูสลา กูนี่หนังเท่งโซ่ไมค์ทองคำ พอออกมาถึงก็บอกเลยก็ผ่าน ผ่าน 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 หรอยเลยกู หรอยไอ้เท่งเรามึงได้ยุ่งนอกหนัง พ่อตอนนี้ พ่อมึงไม่หนุ่ยที่พลัดต้นพร้าวตายที่ขึ้นพร้าววัด วันนี้เนี่ยไอ้เท่งกูเล่าให้ฟัง เล่านี่พี่น้องหน้าโรงกันก็คงใจอยู่เลย เปิดเรื่อง พ่อกูวันแกรักขึ้นพร้าววัด แต่แกบอกว่านี่วัดเปรตนี่ โอ้ นั่น นี่ที่มันเปรต กูไม่เคยว่าลูกเอ้ย ไก่ขึ้นไก่เลย ของวัดกูสักปลานก็ศาลาเม็ดเหลียวลูกเอ้ย เราเห็นเวลาก็มาค่อยมองประวัติได้จัดได้อาจารย์ จัดหรือกัน พันพรือพ่อมึงที่ได้พลัดต้นพร้าว พ่อกูวันแกถือครูหมอกลองยาว ได้ยินกลองยาวแกรำถวาย แกอยู่ไหนเนี่ย ที่แกขึ้นพร้าวอยู่พอดี ที่วันนั้นนั้นก็ทอดผ้าป่าไอ้เท่ง พันพรือแล้วก็ทอดผ้าป่า ก็ทอดผ้าป่ารำจริงกลองยาวก็ต้องแห่หน้าวัดเลย เออ กลองยาวก็ต้องแห่จากหน้าวัดไงไปในวัด ทีนี้ชาวบ้านก็อุบาทว์กัน พันพรือ ประทัดเขาอีทำเซอร์ไพรส์พ่อท่าน ยังกันเหล่าเซอร์ไพรส์พ่อท่าน เออ ที่เขาไปแห่มาทางหลังวัด ตอนแรกมันขึ้นจังหวะแรกไม่พรือเลย พ่อกูยังอยู่ใต้โคนเลย พอพรึม พรึม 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 พอพรึมมันพ่อกูซัดขึ้นไปที ที ที ที่มันเปลี่ยนจังหวะแรกเอง พอเปลี่ยนจังหวะปั๊บ พรึม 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 ปั๊บ พรึม พรึม พอปั๊บ พรึม พรึม มันเจ็ดแม่ม พอมันเปลี่ยนจังหวะ พอไอ้เท่ง พอเปลี่ยนจังหวะปุ๊บ พ่อกูลืมตัวไอ้เท่ง อยู่บนต้นพร้าวกว้างต้องมือรำ เย็ดแม่มพลัดลงมาตายโหงก่อน บ้าบ้าไปก็รู้ แล้วแม่มึงตายพรือ เท่งว่าตายทั้งพ่อทั้งแม่เร็ว แม่กูแกนู้นเลยเท่ง แกทำสวน นี่เลยไปพร้อมกันเลยกับแม่นี่ ก้อย เอ้า ย่ากูเลยเท่ง มาพร้อมกูนั่งหน้าเพื่อนงูเลยนะ ถือรูปหนังให้กูเรียบร้อย คืนนี้มึงได้ไหนร้อยนะ ไม่รู้จักลูก ร้อยตายเลยแกกูได้นั่งที่ไหนไปนั่งไอ้เท่ง เออ ว่าป้านุ่มจากนุ่มไม่กูเห็นเปลือกถั่วได้เต็มเม็ดนี่ เปลือกปอกปอกจากเด็กนี่ พอไก่บางจังที่เรา โอ้ แต่ร้อยแกด่าด้วยไอ้เท่ง ร้อยเลย อันแม่ยกกูคนเหมือนกัน ยายรำพึง พันพรือแม่มึง ไอ้เท่งเออ แล้วแม่กูวันที่โรมัวเพื่อนไม่ลงแต่เดียว พอเห็นป้ายหน้างานกว่าป้าเพื่อนวัวมารอดทาง พันพรือ อ๋อ ก็ทำสวน ทีนี้กูตักน้ำไปให้ติ๊กหนึ่ง ติ๊กลูกเติบ ติ๊กสีเขียว มันตักมาขึ้นโรงหนังเลยใช่ยังไง แล้วพันพรือแล้ว แกทีนี้กูลืมเอาขันไปให้ไอ้เท่ง พอลืมเอาขันไปให้ แกไม่มีอะไรกินเลย แกรอวัวไปกินไอ้ติ๊ก หัวติ๊กติ๊กตายโหงปอน อ๋อ บ้าครันทีนี้ไม่ลูกตายเลยเท่ง วันที่เขาจัดงาน ทีนี้กูก็ถ่ายรูปหัวติ๊กติ๊กกันเลยตัง ว่าป้าคนวัวรอดงาน พ่อคนตลก
ท่านอาจารย์ครับ
พันพรือลูกอัศกัน
ผมมีเรื่องจะถามท่านอาจารย์ครับ
เรื่องอะไรลูกอัศกัน
มีคนบอกผมว่าอาจารย์สีดานี่เป็นลูกของท่านอาจารย์
ใครบอกลูก
เท่งบอกครับ
ไอ้เท่งมันเก่ง สอดรู้สอดเห็นที่เรื่องนี้น่ารู้น่าเห็น และนายเท่งบอกเจ้าว่าพรือต่อไปลูก
เท่งบอกผมว่าเมื่อก่อน มีอาจารย์องค์เดียวเท่านั้นที่มาทำวิปัสสนาอยู่ แต่ ต่อไปมีแม่ชีมาทำวิปัสสนาอยู่ด้วย แต่ไม่รู้ทำไปท่าไหน แม่ชีเกิดมีท้องขึ้นมา และแม่ชีก็คลอดลูกออกไปเป็นผู้หญิง พอคลอดเสร็จแม่ชีก็หนีไปครับ
ใครบอกลูก
นายเท่งครับ
ไอ้เท่งมึงเกิดปีไรลูก ปีวอกครับ แปลกนะลูกนะ มึงเกิดปีวอกแต่ปากปีจอ
หอยปากหมาเลย
พ่อตายเลย
เด็กมันถามกูไอ้หนุ่ยเอ้ย เหมือนกับมึงมาถามกูนะ มึงมาถามกูว่า
บ้านอาจารย์ควรไปทางไหน วันเย็นมึงมา ที่กูก็ชี้ไปทางเรื่องกูว่าไปพระนู พอกูชี้ว่าไปพระนู แล้วกูไม่ต้องตายก็จริง โอ้ย มันไปกับอะไรหน่อย มันไปกับปากไปซื้อไปเดี๋ยวตามไปถูกเองมันเลย หยาดปากเปรตจริงไอ้เท่งเรา มึงรู้ไหม มึงทำให้อาจารย์เสื่อมเสียชื่อเสียงนั่น อ๋อ ไม่ใช่มึงไอ้หนุ่มเอ้ย อาจารย์ใจต่ำเลย ไม่ต่ำปึ๊ด ใจไอ้สักวอนไอ้เกลียวสักเดียวไม่ต่ำ แบกับนอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไอ้เช้าถึงไอ้ค่ำพลึงไอ้รุ่งปรก พันพรือเราไอ้เท่ง ไอ้เช้าถึงไอ้ค่ำพลึงไอ้รุ่งปรก พอเช้าถึงก็พอกินอิ่มก็เดินนี่ พอค่ำพลึงก็แดกเสร็จนอน รุ่งปรกก็กินเหล้าเดินเหล้า พอจะเล่าประวัติอาจารย์สีดากับหลวงพ่อก็เป็นสังเขป ย้อนรอยถอยกลับไปยังนครศรีภิรมย์ กษัตริย์ธำรงรัตน์และพระนางเจ้าพัชราเป็นผู้เถลิงถวัลยราชย์ กษัตริย์ธำรงรัตน์และพระนางเจ้าพัชรามีราชโอรสสองพระองค์ ไม่มีราชธิดา พระเชษฐาทรงพระนามว่าภัททิยะ พระอนุชาน้องชายทรงพระนามว่าพันธุม ทีนี้ต่อมากษัตริย์ธำรงรัตน์และพระนางเจ้าพัชราสวรรคตเม็ดทั้งสองพระองค์ ตามกฎมณเฑียรบาลราชโอรสผู้ที่มีสิทธิ์เถลิงถวัลยราชย์ก็คือพระเชษฐา เว้นไว้แต่พระเชษฐาองค์นั้นสละพระราชบัลลังก์หรือวิกลจริตหรือสวรรคต ภัททิยะเป็นพระเชษฐา ภัททิยะก็ได้เป็นผู้เถลิงถวัลยราชย์ และได้ครองรักกับนางนางหนึ่ง ตอนนั้นคลอดลูกออกมาเป็นธิดาสาว แต่ยังแบเบาะอยู่ เลยไม่ได้ตั้งนามมาก่อนให้ แต่พันธุมผู้เป็นน้องชายไปคบค้าสมาคมกับคนเลว พยายามยุยงส่งเสริมให้ปลงพระชนม์ภัททิยะ เพื่อที่จะได้เป็นผู้เถลิงถวัลยราชย์เสียเอง ภัททิยะไปแอบได้ยินพอดีตอนนั้น พันธุมวางแผนกำลังปลงพระชนม์ภัททิยะ ภัททิยะก็ตัดสินใจไปนอนอ่านสุภาษิตอยู่
ตำหนักเรือนหลวง ที่พระพุทธเจ้าตรัส ธัมมจารี สุขัง เสถี ผู้ประพฤติธรรมเท่านั้นในโลกจึงจะมีความสุข ปัญญา นรานัง แปลเป็นภาษาไทยว่าคนมีปัญญาแล้ว คนที่ใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ คนนั้นแหละลูกเออ จึงจะเป็นนรชนได้ คนที่ใช้ปัญญาไม่เป็นประโยชน์ คนนั้นแหละลูกเออ ผู้เป็นนรชนไม่ได้ลูก อนันติโภคา ธัมเมธัง แปลเป็นภาษาไทยว่า โภคทรัพย์ย่อมฆ่าคนปัญญาทราม คนที่ฉลาดแล้วก็ไม่ยอมตายด้วยโภคทรัพย์ คนโง่เท่านั้นแหละลูกเออที่ยอมตายด้วยโภคทรัพย์ ปฏิยาเลยตัดสินใจหนีออกจากวังหลังมาบวชอยู่ที่นี่เลยลูกเออ ก็แสดงว่าอาจารย์สีดาเป็นเชื้อพระวงศ์สิครับ ถูกต้องแล้วลูก แล้วอาจารย์สีดาล่ะครับ ก็สีดาสอบถามท่านอาว่าท่านพ่ออยู่ที่ไหน ท่านอาก็บอกว่าท่านพ่อหนีมาบวชอยู่ที่วัดสภาไทย สีดาก็หนีออกจากวังหลังมาสอนธรรมะอยู่ที่นี่ด้วย โอ้ รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ สวัสดีจ้ะพี่อัศกัน
กูไม่คิดเลยเว้ยหนูนุ้ย ว่าอาจารย์สีดาจะเป็นเชื้อพระวงศ์ แน่นอนครับ คนดีได้กับคนดี คนผีๆ ได้กับคนเปรตๆ ไม่ใช่เมียเราเดียวเอง ว่าป้ากูซื้อเสื้อในสีขาวพริ้มว่า อียายไปใส่ว่าวันนั้นน้าโจมาบ้านพอดีไอ้จริง พอน้าโจมาบ้านพอดีกูว่าย้ายมาที่น้าโจ กูซื้อเกงในไปใส่ไอ้ตัว กูใส่ให้เสร็จมาไอ้เจ้านุช อีเปรตเราตอดว่าป้ามาตรองตีตำกับข้าวน้าโจกิน แต่กูบอกแกที่นั้น สกปรก
อาจารย์ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่อาจารย์จะแสดงพระธรรมเทศนาแล้วนี่ครับ แต่ทำไมคนยังไม่มากันล่ะครับ
ก็จำเป็นที่ต้องรอลูก
แต่ดึกมากแล้วจ้ะท่านพ่อ
ต้องรอลูกเอ้ย แต่ผมรอไม่ไหวครับ ไปหลับไปนอนดีกว่าไอ้หนูนุ้ย ไปหลับไปนอนดีกว่า รอทำใจได้ยังไม่มาเรา <laughs>
ตามใจพระกุมาร ทำเลยไอ้หนูนุ้ยต้องทำตาม จัด ฮะ ไอ้ได้ลูกนายติง ผมสงสัย